ทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่ บริเวณบนสถานีรถไฟฟ้าศาลาแดงนะครับ เดี๋ยวจะพาดูว่าบนรถไฟฟ้าเนี่ย <laughs> เขามีอะไรขายบ้าง เหมือนเป็นแบบ community เล็กๆ เอ้ย น่ารักจังเลย ดูดิ art box นะครับ ดูดิเต็มเลย มีแต่น่ารักน่ารัก <laughs> เฮ้ยตอนนี้ก็น่ารัก Art box สามารถมากดได้ มีตู้กดน้ำนะครับ อันนี้เป็นลอสัน108นะครับ ร้านลอสัน มาช้อปปิ้งได้ อันนี้เป็นตู้กดเหรียญ นี่ด้านนี้ของลอสันเนาะ เนี่ยสามารถแบบ อุ้ยของกินเยอะแยะเลยทุกคน ลอสันลอสัน เป็นตาแซบ อุ้ยมีนมชาเขียวด้วยอ่ะ อันนี้เป็นของเคอรี่นะครับ ทางด้านซ้ายมือ ขนส่ง อันนี้ก็จะเป็นขนมนะฮะ เนี่ยร้านนี้ ขนมนมเนย เห็นไหมมีแลกเงินด้วยนะ มีร้านแลกเงิน มีแบบว่าของใช้ใช้จ่ายอะไรแบบเยอะแยะเลยด้านนี้ก็มีแบบ ลูกชิ้นนะฮะ อันนี้บนรถไฟฟ้านะ มันสถานีรถไฟฟ้า วุ้น อุ้ยมีวุ้นกบด้วยทุกคน วุ้นกบ อ๋อ เป็นร้านน้ำ วุ้นกบไต้หวันซาลาเปา นี่ ซาลาเปา ฟู่จินซาลาเปานะฮะ แล้วก็มีร้านขนมกมลวันนะครับมีขนมทงขนมไทยอะไรเงี้ยนะนี่อันนี้คือเป็นแบบบนรถไฟฟ้าเนาะแล้วนี่มีร้านน้ำด้วย มีร้านโคโค่ กาโตเฮาส์นะฮะ แล้วก็แบบ โอ้ยร้านของกิน ต่างๆนานาแบบเยอะมากและร้านไอศครีมร้าน ข้าวอะไรเงี้ยนะข้าวปงข้าวปั้นอันนี้ขนมหวาน ในด้านใน อ๋อ นี่เห็นปะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับบนรถไฟฟ้าเนาะก็จะมีแบบร้านขายเล็กๆน้อยๆนี่ขนมหวานขนมไทยนี่เต็มเลย อ่ะไป นี่คือสถานีศาลาแดงนะครับ นอกจากว่าจะมีร้านนั้นแล้วมียามาสกิด้านในด้วยทุกคนทางเข้าเลย นะ